เสียภาพเป็นบรรยายเองเพราะเสียงมันดัง เป็นธนาคารน้ำครับคือ ที่แยกขุดเจาะลงให้ได้เลิกที่สุด เลิกตามสเปคเขาละน้ำมันจะมาขังอยู่มองนี่มองเดียวนะครับ เวลาหอดฤดูแล้งมามองนี่จะเลิกกูมูตำกูมูน้ำจะมาอยู่นี่ ไปเลยมาแล้วครับเจ้าผีมาแล้ว น้ำดันครับ ท่อแตกบอด ท่อเสียมันแตกไอ้นี่ท่อเสีย รถยี่สิบตัน ขึ้นกดลง กดหัวแยกแล้วก็กระแทกลง ยังก็ถือมาถือเมื่ออยู่บ้านนี่ เป็นจะกินอะไรกันเป็นมือเป็นก็คุยกันอยู่บ้านนี่ มือเป็นพันกันอยู่ เอารถคันนั้นมาทางไหนครับ ไปนี่คือกันบ่ ออดออดออด รถไอ้บัวรถมาทางไหน รถไปทางไหน รถรถโกเบนไปทางไหน รถคันรถรถโกเบนขึ้นทางไหน มาทำกันนี่บ่ เอาขึ้นนี่หรือใต้ขึ้นเลยบ่
แค่หลาย
เอาเหลือเหลือแต่ยักเมตรนี่
สามเมตรตัวนี้มันเปิดอะไรเออเอาเป็นตัว
เปิดเปิดหินดานออกซื้อบ่
แม่ครับเปิดอะไร เปิดหน้าแรกเปิดอะไรเลย
ครับเปิดหินดานโบโบหนาครับเป็นโชคดีของเราเนาะ มันให้งานหนักสับกันประกับโจกินนี่ กระแทกเยอะนี่ไหม มันโยกตั้งแต่หัวแยกก็ตายแล้ว เออ เจ้า เจ้า ปวด มาครับผม โอ้ยของประกาศครับลูกก็อย่ามันถือกัน แขนไม่จะสารกันอยู่ โอ้กระบอกดินนึกเลยเว้ย เก่งอะกูผู้ขับรถไปเฮ็ดเลยก็ได้ เอาคนอายุบ่หลายต้น ก็มันเสียอายุหลายแล้วบ่แม่น นี่ครับคนนี้เขาแก้ครับเองเขาแก้มันเขาแก้ครับเอง โซโลเองคันนี้เขาแก้กัน แก้ไม่โค้หมอนี่ขับหัวลากแก้ไม่โค้ โอ้ยไกลไปเอาล่ะพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมนำ บอยดินด่วนด่วนนะจ๊ะ ไปละไอ้หนุ่มเกาหลีหนีดอกจากไกล จากไกลหูหูอือมาแล้ว